เอาแหละส้มนะ
จริง
ในคอมอีกเลย
สวัสดีครับ
ใช้แอปเสียงกูรู้
อืมอ่ะ
เสียงมันไม่เป็นแบบนี้
ก็ยังไม่ได้เถียงเลยว่าไม่ใช่แอปเสียงอ่ะ
ก็แหวะบอกเฉยๆไง
อ๋อหนูไม่รู้ว่าอยู่ดีก็มาดุอ่ะหนูงงมากอ่ะ
โอ้ยังไม่ได้ดุเลยนะเฮ้ย
โอ้ยใช่แอปเสียงโอ้ยใช่แอปเสียงรู้
ดุตอนไหนวะ
เออไปไหนก็ไปไปไกลๆกูยิ่งดีไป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 
เอ้ยเอ้ย
เปลี่ยนรำคาญโอ้ไปไกลๆกูดีกูจะเล่นผี
ใช่ เฮ้ยสรุปเป็นผู้หญิงผู้ชายกันแน่วะเนี่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิง <laughs> ทำไมเยอะเป็นผู้หญิงอ่ะ
ใช่
แค่เสียงกูก็รู้แล้วไม่ต้องอะไรมาก
ประวัติก็เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแต่ว่าใส่แอปปลอมเสียงอะเหรอ
ใช่
อ่ะถ้าหนูบอกว่าหนูไม่ได้เป็นผู้หญิงอะเชื่อไหมเชื่อไหม
เออ ชื่อ
ไม่เชื่อ
เนี่ยชื่อก็เป็นอลิสเนี่ยก็ชื่อผู้หญิงนะผู้ชาย
อ่ะเดี๋ยวฟังนะฟังนะ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
ใช่เหรอวะ
เสียงใครวะ
<laughs> ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ผมเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อเป็นผู้หญิง อ๋อผู้หญิงเป็นผู้หญิงแหละเออผู้หญิงเป็นผู้หญิง
<laughs> เป็นผู้หญิงเนาะ
โอ้ก็ชื่ออลิสก็ชื่อเหมือนผู้หญิงอ่ะแล้วคือแบบ
เอา
พูดหนูอ่ะ
พูดหนูด้วยนะ <laughs> มันคือเทคนิคในการพูดไง
แต่ประวัติก็ต้องเป็นผู้หญิงอ่ะแต่แต่งตัวเป็นผู้ชายก็งงเหมือนกันนะ
ชื่อผมตั้งเองไงเออจริงๆผมชื่อไมค์ครับผม
ฮะ
ฮะ
ผู้หญิง
เอ้า
กูเชื่อได้ไหมว่าเขาเป็นผู้หญิงแบบเขาแกล้งรัสเซียเป็นผู้ชายก็ได้ไงมึง
โอ้ยเกินเหตุ อันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่ออะไรดีวะ
อ๋ออ๋อ
ชื่อคนนามสกุลมนุษย์
อ๋อ
นามสกุล
ผมว่าผมได้ยินหลายห้องอยู่นะชื่อนี้
เสื้อแดงชื่อเล่นชื่อทิพย์
อ๋อทำไมตัวละครชื่อฟางอะ
อ๋อปลอมชื่อไงปลอมชื่อ
อ๋อแต่จริงๆชื่อทิปเหรอ
ใช่ หมายถึงคนที่ใส่เสื้อส้มอ่ะพีทีแล้วนะคะชื่อจริงๆมันชื่อเบลแต่BH ฟางอ่ะชื่อจริงๆอะชื่อทิพย์โอเค
อ๋อต้องอธิบายไงผมเป็นคนเข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ย
พี่อายุเท่าไหร่
อ่าให้เดากันดีกว่า
12
12เหรอ ผม24ครับ
ฮะ
24จริงอ่ะ
เดี๋ยวคนอายุ17 18อะ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยหนูอยากรู้จักชื่ออะ
เย้เล่นในคอมด้วย
เย่เล่นนะครับด้วย
แต่ทำไมเสียงแปลกจังอ่ะ
รู้เลยตัดต่อเสียงเนาะ
อะไรอ่ะตัดต่ออะไรทำไมต้องว่าหนูด้วยอ่ะ
พูดแล้ว อย่าเลยตัดต่อเสียง
ตัด
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับเนี่ย
หนู เป็นผู้ชายอ่ะ
นี่ทำไมเสียงแปลกจังอ่ะ
หนูเป็นผู้ชาย
แล้วทำไมในปกบอกว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
หนูเป็นผู้ชายหนูแค่เปลี่ยนเป็นผู้หญิงเฉย
เล่นในคอมเหรอ
ตัด เสียง
ๆใช่ครับเล่นในคอมครับ
เว้ย
เอ้ยมึงไปด่าน้องเขาทำไม
เอ้ยทำไมต้องด่า โอ้ชอบด่าทำไมต้องด่าด้วยอะอย่าให้หนูด่านะ คิดว่าหนูเป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ไงใช่เหรอเล่นได้กี่วันละ FreeFire อ่ะ
เล่นได้ไม่กี่วันเอง
อยู่กี่คนเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ
ไม่มีเพื่อนเหรอ
ไม่มีเพื่อนครับมีแต่พวกพี่ครับเอา
เป็นเพื่อนเล่น
เอ๊ะเสียข้อมือ
งี้เอางี้เอางี้เอางี้ คิดว่าหนูเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็ปก
ฮัลโหลครับ
อ้าว
ฮะผู้ชายเหรอ
<laughs> ใช่ครับผมเป็นผู้ชายครับ
แล้วทำไมพี่ใส่ปกเป็นผู้หญิงอ่ะ
มันใส่ได้ใช่ไหม
มันเปลี่ยนได้ครับผม
คนที่พูดเมื่อกี้น้องพี่รู้ว่าพี่
เออก็คือผมเนี่ยแหละครับครับ
เสียงเหมือน คนทำคลิปเลยอ่ะเหมือนคนนึงอ่ะมั้งเพราะว่าเขาชอบทำคลิป Minecraft 100 วัน
พี่แกล้งเพื่อนผมได้ปะ
คนไหนอะ
พี่ใส่เสียงอะไรก็ได้เพื่อน ทำไปให้มันงงอ่ะ
ฮัลโหล
เสียงคนหล่อหรือว่าคนสวยกันแน่
เฮ้ยแก เอ้าเงียบทำไมหรอทำไมต้องเงียบด้วย
ไหนพี่ต้องใส่เสียงธรรมดาให้หน่อยพี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีสองคนอยู่ด้วยกันสอง เขาทำเสียงได้เขาเป็นคนดังนะเนี่ยถ้าใครได้ยินเสียง
เขาเป็นคนดังด้วยนะ <laughs> ผมไม่ดังครับผม